ว่าเรานั่นน่ะเฮาภูมิบ้ามน่ะอยากอยากไปโลดมันก็บ่ได้เนาะ
แม่น
อ่าเฮาต้องมีความอดทนน่ะสามเฮือนแล้ว
ถ้าจมแล้วด่ากับย่าแล้ว
แม่น
เราบ่ตีดอกไว้แล้วใหญ่เบิดเลย
สามเฮือนแล้วแหละจังพากันมาอยู่พี่แหละอยู่แต่ชุมเจ้าบ้านนี่พ่อก็ปล่อยให้อยู่พุ่นแน่ผู้เดียวเรา
เรื่องของเราเนาะ
แม่ชุมเจ้าสิอันแบบว่าอ่าผิดกันบัดนี้ไปแบบเว้าเว้าง่ายๆซะข่อยไล่เบิ่งค่าแฮงอะไปพุ่นน่ะบ่ได้ซ้ำเฮ็ดกับลุงแก้วเลยเอาเดือนหนึ่งสองล้านห้าบาทอยู่นี่มื้อละแสนมื้อละแสนกะสามล้านเนาะ
อันนี้กินอยู่พี่เนาะ ยังได้กลัวอีกอยู่พี่เนาะ
นั่นแหละบัดกินกินอยู่นี่คือลุงแก้วเราก็ให้ให้กินน้ำยุข้าวหางน้องเทบางเทื่อบัดเมื่อกินอยู่เฮือนตัวเองแบบนี้บางเทื่ออาจสิบ่กล้าอาจสิบ่กล้าแบบว่าบ่กล้ามากินน้ำหมู่กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง
ข้าวเที่ยงเนาะ
YouTube ของหวอวิงชายใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ยอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยอ่าแวะเวียนเข้ามาหาทางบ้านทางเรือนของน้องไม้เนาะพี่น้องเนาะหนาวในบรรยากาศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อากาศหนาวน้องเพิ่นก็คือสิบ่ได้ออกไปเฮือนใหม่ดอกมันลมมันลมแห้งอะดีพี่น้องเอ้ยอ่าออกไปทางนอกพุ่นน่ะพังหนึ่งพังหยังบ่ได้ยินหยังเลยพี่น้องเสียงลมบึ้นบึ้นได้อยู่นอกพุ่นน่ะพังหยังบ่ได้ยินหยังเลยจังใดก็ถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็มาเบิ่งมาชมกันอยู่ทางนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งมาชมกันเลยเพราะว่าทางอันบ่เวียงเองเนาะพี่น้องเข้ามาอัปเดตแล้วก็จะไปหาทางอันทีมสร้างคือเก่าพี่น้องเนาะวนไปวนมาเมื่อวานนี่พาลูกไปดิดไปเที่ยวนี่ก็เลยบ่ได้เข้ามาอัปเดตตอนกลางเว้นน้องปานน้องดาวตอนที่ว่าสร้างบุญเพิ่นเทเนาะพี่น้องเลยบ่ได้เข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจังใดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมกันไปเวียนเข้ามาเอาขี่เป็นนะพ่อฮะฮะขี่เป็นนะขี่เป็นนะพ่อจังอย่าขี่นะฮะขี่บ่เป็นครับสบายดีอยู่เป็นบ่สบายดีเร็วเร็วเอ่อขี่รถถีบรถถีบใหญ่ระวังร่มเด้อระวังร่มเด้อเจ้าจะไปใช้นี่ฮะเจ้าจะไปใช้ไพ่แต้มหน้าให้นะฮะไพ่แต้มหน้าให้นะว่าเฮงเฮ็ดคาถาเข้าบัดเนาะ <laughs> เออเออพี่น้องเอ้ยอืมเจ้าเจ้าพาล่มบ่นี่ฮะเจ้าพาล่มบ่พาล่มบ่มันหักมันดุดบ่อ่ะไปเด่นพี่น้องเอ้ยเข้ามาเวียนเวียนเข้ามาทางนี้ อ่าขอบคุณคนเอ็มพากระจัดเก่ายำหนาวบ่น้องไม้ เอ็มพา เวียนมาทางนี้ก่อนน้องไม้ เออ สบายดีเด้อน้องไม้เด้อ
สบายดี
โดย อืมคนน้อยบ่สบายอีกแล้ว
เป็นหวัด
เป็นหวัด
โดย
อ๋อ มันลม ลมเป็นหวัดเป็นหวัดเป็นไอ ลมแห้งใช่มือนี่แห้งๆกว่าว่านนี่อีก แต่ว่ายังเจ็บปากอยู่จังน้ำลายเฮย
เซาแล้ว
เช้าเลยเนาะ
โดย
อืม อืมอืมอืม อ๋อขี่ได้บ่คือจัดจากแต่ตาดลงมาบัด ฮะ ลงค่อยได้อยู่เนาะ เออ น่าจะใช้กิน
กำลังกินตำบักหุ่ง
กินตามหง
โดย
โอ้ไปกินตามหงเพื่อนโม
โดย
อืม กินตามหง มาขัดจังหวะน้องไม้เลย <laughs> จังหวะน้องไม้กินตามหงนะพี่น้อง กินกับข้าวก็คือว่ากินดินกินรวมกัน
กินเล่น กินหลายคน
อืม หลายคนกินรวมกันพี่น้อง มีเพื่อนจังหลังอยู่หมู่นี้นะสองสามหลังบ่
มีสามหลัง กับอยู่หั้นสองหลัง
อืม อืม พ่อไปทางไหนใช่มื้อนี้อยู่เพื่อนนี่แหละ
อยู่
ตีผ้าบ่
มื้อนี้บ่ได้ตีเพราะว่ามันลม
ลมตีบ่ได้บ่
โดย
อืม ลมตีบ่ได้ ออกไปเบิ่งได้เฮือนใหม่มื้อนี้
ออกไปแต่ดึกดึก
ออกไปแต่เช้าพุ้น
โดย
คนน้อยนอนบ่
โดย
เออ
ว่าสิออกไปอีกมันลมแรง
ลมแห้งหั่นแหละ ลมอยู่นอกพุ่นแห้งหมดนั่นรถหนึ่งมาบัดรถอันแก่ดินแก่หยังเขาแล่น เขาแล่นน่ะมันไงไปไงมา นั่นนั่น รถแก่ดินแดนมันไงไปไงมาแล้วมันบ่มัน เป็นตาออกไปดอก ตีเราตีเบิดบ่ผ่าเมื่อวานบ่ได้ตี
ยังอีกดวงหนึ่ง
อืม
พระกำลังไปตี
โอ้พาผู้เพิ่นมาผ่ากันบ่
โดย
อืมเอิ้นพ่อยังบัดฮะชวนพ่อไปใช้บัดมันหนาวนี่บ่ได้ไปชีเวชชับเนาะมันหนาวบ่ได้กินปลาชับเบิ่งได้เบิ่งรถถีบล่มเลยรถถีบล่มทับน้องนะข้ามไว้ผู้ข้ามรถถีบก็เป็นอ้าว <laughs> อืมเป็นตุชิดว่าลูกน้องไม้ไข่วะบ่สบายวะอย่างน้อยมันนั่นนะอากาศมันนะปล่อยบ่หมูมันปล่อยเชือกได้บ่
โดย พอแล้ว
โอ้มันก็กินดีอยู่ห้ำกันเนาะ
โดย
มือเราเป็นยังแดงๆอย่างเงี้ยฮะ
สติ๊ก
สติ๊กบ่
โดย
โอ้แกะอังกะไปพี่น้องเลยกำลังกำลังอย่างย่างได้หลายปีจากเดือนนะก่อนน้องใหม่
ปีสองเดือน
ปีสองเดือนกำลังอันนั้นระวังแต่ย่านมันเจ็บกินหันกินนี่ให้ได้เด็กหน่อยเจ็บกินหันกินนี่แนวเฮามันกำลังอย่าเอาเข่าใส่ปากเลยเด็กหน่อยยังอยู่ในกินเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไปขึ้นนั่นน่ะนะ <laughs> โอ้โอ้หาหาท่านั่งกับไปคิดว่าเพิ่นสิย่างขึ้น <laughs> เออเลี้ยงน้องแน่เลี้ยงลูกแน่พี่น้องน้องน้ำกับเบิดแนวเฮ็ดแต่มื้อนี้บ่ได้ไปหากี่ซี่มื้อนี้เนาะ
โดย
ได้หลายบ่เพิ่นไปหารอบสองวัน
ได้หลายเติบ
อืมขายอยู่นำบ้านนี่เลยบ่
โดย
อ๋อหามาได้แต่ขายนำบ้านนี่เลย
โลโลสามสิบปลายพัน
โลนึงนะโอ้แพงอยู่ได้ซะเนาะมันลมแบบนี้หากระวังนะไปไปหาก็ขึ้นกกไม้กกหยังมันลมยังไปขึ้นกกไม้คำได้สองโลคือว่าคุ้มนะมือหนึ่งเนาะ
โดย
คำได้สองโลระวังแต่ขึ้นกกไม้นะยันตกบ่แม่นหยังเนาะ อืม บ่บดออกแต่นี่บ่มากิน
โดย
อืมน่ะเข้ามาได้เนาะ
เข้ามาแล้ว
แสดงว่าเจ้าหากระย่างไปไปกินอันตำหุง หมูกินเบิดปะไปจักเผื่อแล้ว นะเจ้าบ่เป็นคนตำนะ
หา
ฮะ
โดย หาก็กินได้สองสามคำ
เออเจ้าก็บ่บอกก่อนเฮ้ย บ่บอกว่ากินนั่นข้าวกินตำหุงก่อน อืม มาขัดจังหวะเพิ่นนะพี่น้อง อันนี้บ่สวนผักของพ่อใหญ่วันไซ เห็นบ่
โดย
โอ้ดินดาวลงมาพี่บ่
โดย แม่นหมดแหละ
อืมชุดพี่เลย
โดย
อืม อืม น่ะซื้อโตลงมาบัดเฮือนแล้วมาอยู่ช่วงเทิงพุ่นเนาะ โอ้นั้นคนบ่คือกันคือว่านะพี่น้อง ตอนบางยามฝนน่ะก็เข้ามานั่น คือว่า บ่ได้มีคนทางเรือนหลังน้อยนี่เขาหากันมาแต่ไทยบ่
ก็หาก็มาแต่อัตตปือ
อืม อืม ว่าตอนข้อยเข้ามาบางช่วงอ่าหน้าฝนยามฝนน่ะเข้ามาหา หาแม่ตู้แพงพันธุ์บ่นี่
โดย
แม่นหาแม่ตู้น่ะคือบ่มีไผหั้นนะจะม้อยอยู่ สิกินข้าวกับหยังฉะบาดนี้เอ้าหมูกินเบิดแล้วตำบักหุ่ง
ตำมาใหม่
อ๋อยังมีอยู่
โดย
อ๋อ อืม ยังมีอยู่ตำใหม่ ข้าวกับส้มตำ อันนี้บ่ไก่เจ้าซื้อมาเลี้ยง แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
โดย
ซ้ำนี่บ่
รถนี้
อืม คำซ้ำนี่เขาขายตัวเท่าไรซ้ำ
บ่หกสิบ
หกสิบ
โดย
อืม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อล่มเด้อ อืม เป็นขึ้นไม้ขึ้นหยังยายไม่ปอกไม่แป้นได้มื้อนี้ แต่มันลม มันลมบ่พาลูกออกไปก็อย่ามันเด็กน้อยมันบ่สำบายมันเป็นไข้ กำลังว่าสิยายไม่แป้นมื้อเช้านี่อ้ายไปถ่ายเพิ่น นี่มันนะมันลมแฮง มันบ่เป็นตายเอาลูกออกไป ตอนแลงถ้ามันบ่ลมก็ออกไปเจาะเบิ่ง
โดย
เพิ่นเอาไม้มาส่งอีกมื้อเช้านี้ก็ เพิ่นบอกแล้วบ่
โดย บอกแล้ว
อืม ยังอีกเที่ยวหนึ่งบ่ยังอีกไม้คันไดบ่บัดนี้ บักใหญ่บัดเพิ่นเอาขึ้นไปครึ่งแน่เนาะบ่ได้น้อย <laughs> หลังมันใหญ่หนึง อ่า สองห้องสองห้องก็แต่ว่ามันใหญ่มันสูงห้องมันก็กว้างเติบพี่น้องเอ้ย ห้องมันกว้าง กลางเฮือนเพิ่นก็มันเป็นน่ะจำสิปล่อยลูกค้าน มันเป็น อะไรไปอันอยู่พุ่นเลยนี่นั่น เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดชงเพิ่นบอกอยู่บ่ชงนั้นชงนี้เฮือน บอกอยู่บ่
บ่ บ่รู้
บ่ฮู้บ่
โดย
ยันว่าเพิ่นมีรูปมีหยังให้เบิ่ง
มีรูป
บ่
โดย
เออคำเพิ่นสิบ่เปลี่ยนแผนใหม่เนาะ
โดย
อืม เพิ่นสิก่อเลยบ่น้องใหม่
บ่รู้
ยังบ่ฮู้
โดย
อืม เพื่อตะกี้คือว่าได้ยินว่าเฮ็ดสิเฮ็ดหัวคันไดอยู่นอกมาแล้ว คือว่าเปลี่ยนเฮ็ดหัวคันไดอยู่ใน แต่ว่าเพิ่นสิก่อเลยบ่จักเฮ็ดหัวคันไดอยู่ใน ทำอยู่นอกมันซ้ำเฮา เฮาก่อบัดแล้วย้ายเข้าในคือเก่าคุมื้อนี่ผู้ใดคำว่าเฮาได้ก่ออ้อมเนี่ยมันก็อยากอยู่ในเบิดนี่หัวคันไดเนาะ
โดย
เฮือนไผกะ ฮะคานเข้าไปได้ เบิ่งเด้อลุกขึ้นหัวต่ำนะ ลุกขึ้นน่ะหัวต่ำนะ
เยอะ
<laughs> คานกำลังไปเป็นกำลังขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย เล็กน้อยซ้ำนี่ กำลังอยากไป อืม อ้ายโทรมาอยู่บ่อ้ายโทรมากูมืออยู่บ่
โดย โทรมาคุมื้อ
อ๋อ หาก็ได้สองมือบ่เพิ่นเฮ็ดงาน
โดย เพิ่นเป็นไข้
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ เพิ่นเป็นไข้
โอ้เป็นไข้
โดย
อืม อากาศเปลี่ยนแน่เนาะ เออพี่น้องเอ้ย มันอันเป็นเงินเดือนบ่เงินเดือนเท่าใดเราจึงไปเฮ็ด
เงินเดือนสองล้านห้า
อืม สองล้านห้า มันแฮงแฮงได้ถือกว่านี่อีกได้ซะ แฮงได้ถือกว่าอัน
โอ้ ขี้เลย
เฮ็ดงานอันนี้อีก โอเคอะน้องไม้เนาะอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย พอดีทางอันน้องไม้เราก็ ย่างลูกเราเนี่ย นั่นเออบ่อยากย่าจากนี่นี่เนาะขี่นี่เนาะ ขี่แล้วนะขึ้นขึ้นขึ้นง้อยแล้วนะ ขึ้นง้อยแล้ว อ่ะพี่น้องเอ้ยแบกเข้ามาอัปเดตเบิ่งเนาะว่าเรานั่นน่ะเฮาภูมิบ้ามน่ะอยากอยากไปโลดมันก็บ่ได้เนาะ
แม่น
อ่าเฮาต้องมีความอดทนน่ะสามเฮือนแล้ว
ถ้าจมแล้วด่าก็ย่าแล้ว
แม่น
เราบ่ตีดอกไม้เราใหญ่เบิดแหละ
สามเฮือนแล้วแหละจังพากันมาอยู่พี่แหละอยู่แต่ชุมเจ้าบ้านนี่พ่อก็ปล่อยให้อยู่พุ่นแน่ผู้เดียวเรา
เรื่องของเราเนาะ
แม่นชุมเจ้าสิอันแบบว่าอ่าผิดกันบัดนี้ไปแบบเว้าเว้าง่ายๆซะข่อยไล่เบิ่งค่าแฮงอะไปพุ่นน่ะบ่ได้ซ้ำเฮ็ดกับลุงแก้วแหละเอาเดือนหนึ่งสองล้านห้าบาทอยู่นี่มื้อละแสนมื้อละแสนกะสามล้านเนาะ
อันนี้กินอยู่พี่เนาะ ยังได้กลัวอีกกับพี่เนาะ
นั่นแหละบัดกินกินอยู่นี่คือลุงแก้วเราก็ให้ให้กินน้ำยุข้าวหางน้องเทลางเทื่อบัดเมื่อกินอยู่เฮือนตัวเองแบบนี้ลางเทื่ออาจสิบ่กล้าอาจสิบ่กล้าแบบว่าบ่กล้าเมื่อกินน้ำหมู่แบบนี้นะ
ตอนเที่ยงเนาะ มีแต่เจ้าบอกน้องว่าไอชิดบอกให้มาก่อนสิเด้อ
โดย
ให้อดทนเอาอดทนก่อน
มาอดทนน่ะสู้เฮ็ดน้ำหมู่นี่แหละ
อ่าไอชิดไอเวียงบอกมา
พอแนวอันแนวอะไรมันคักมันบ่คักกะแค่นี้มันมีพอพอมีอันคนเก็บเครื่องเก็บของนี่นะน้องหมายก็ยากนั่นคือบัดเล็กตะปอกตะปูบ่
และและแล้วอันนั้นแล้ว
แม่น
กับว่าง่ายเพื่ออนาคตเฮาเฮ็ดเฮือนแล้วอะบ่ซุมเฮาบ่อยู่ก็พอได้เบิ่งกัน
แม่น
สามไอ้น้องเนาะ
เพราะว่าคืออย่างคือชุมอ้ายนี่ฮอดเวลาเมื่อนี่ก็เมื่ออ่าแบบเก็บเป็นสิ่งเป็นของนี่ก็มีแต่ว่าทั้งซุมลุงเป็นคนเก็บก็อันนี้แค่แน่ให้มีเจ้าของเฮือนแน่เนาะ
ค่ำมาแล้วก็เมื่อแล้ว ได้เบิ่งเป็นหูเป็นตานำเนาะ
อ่า แม่นแม่นเบิ่งนำกันแบบนี้นะอ่าเฮาสิปล่อยให้เพิ่นน่ะก็โอ้จังหน่อยเพิ่นสิว่าเฮ็ดเฮือนให้ผู้ใดเด้บ่มีผู้เจ้า
เด้อโตะเดี๋ยวนี้อ่ะน้องหมายนะพี่น้องนี่ก็สิเว้าสู่ฟังบ่จักแต่งอยู่แต่งกินเดี๋ยวนี้นะ
แม่น
เรารับผิดชอบนี่บ่จักน้องผู้นี้อีก
หลายอย่างนะเว้าง่ายๆซะอันนี้ก็ซ้ำลูกแล้วอันนี้น่ะ
น้องหล่านี่อีก จำลูกลูก
ยังน้อยอยู่
เออยังน้อยแล้วก็ลูกเราอีกบัดนี้
แม่น
เจ็บอ่อนๆแอดๆเด็กน้อยเป็นไข้เป็นหนาวแล้วก็เงินอีกคำนึงเงินสิซื้อปลาแดกแป้งนัวอีกทำปิ้วปึกจับบ่นำมื้อใดพรกินเหล้าเฮ็ดในซอเจ็บหัวอีก
โดย โดย
ตอนนี้น่ะชีวิตเราน่ะ
สิได้น่ะแบบนี้ไม้กองคู่เข่งอยู่เนี่ยสมมุติว่ามีซะอ่าน้องเทออกมาเอามานอนน้ำหมู่น้ำหยังอยู่พี่
เทน้องน้ำเนาะเว้ากัน
แม่น มานอนนำตอนคืนตอนยังมาหาเยืองไผรวดละเอียด
น้องน้ำมาเฮ็ดเวียกอยู่แต่ว่าเฮ็ดเวียกบ่
เบิ่ง อืม
เราเว้าน่ะบ่
อืม
เพราะว่าลุงแก้วเคยบอกอยู่ว่าเราน้อยโพ
อืม
ยันเรายัน
ต้องใจคำน้อยกับคำใจสู้ทำน้องจ้อยนี่
น้องจ้อยเนาะ
ถือว่าโอเคถือว่าไม้นี่ถ้าคนแบกไปเส้นหนึ่งสองเส้นนี่บ่ได้ฮู้ได้นี่บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าไม้นี่นะ
เราอยาก เนาะ ว่าไม่เหลือจักเส้นเนาะ
แม่นเพราะซื้อเครื่องเข้ามาหลายเด้
เดี๋ยวสิไปลมนำลุงแก้วตืมอยู่ให้เรานับ <laughs> ช่วยให้จื้อคันสิมอบให้ทางซุมเฮาเบิ่งเลยก็มันก็บ่ได้เนาะเพิ่น
มันเป็นไปบ่ได้บ่สิทธิ์นี่คำว่าชุมเฮาสิอันแบบเบิ่งเลยนะ
คืออ้ายนี่เว้าง่ายๆเนาะ
แม่น
กับบ่าวเวียงนี่คำว่าซื้อหยังมานี่สิให้ซุมอ้ายเป็นหูเป็นตาให้โจนเบิดทุกอย่างนี่เป็นไปบ่ได้เลยเนาะ
พอเฮาเมื่อเด้เนาะฮอดเวลาเฮาเมื่อเฮาก็เมื่อแบบนี้นะตอนเว้นนี่แม่นอยู่ตอนเว้นตอนคืนพู้น
เห็นบ่คืออ้ายเว้าตอนอ้ายซื้อนะให้อยากให้น้องเทมานอนเพื่อว่าแลงมาได้นับไม้มันจักเส้นแจ้งมาได้นับถ้ามันยังส่ำเก่าก็เทไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ให้อดทนบอกให้กลับมา
บ้านทางเฮือนเพิ่นอ่าทางน้องหมายเราลูกเราอ่าเอ๊ะเนาะพี่น้องก็ให้เราอันนั่นลูกเราเข้ามาอัปเดตเบิ่งทางนี้เนาะพี่น้องเนาะทางน้องเทไปเฮ็ดอยู่พุ่นแฮ่งอันแฮ่งถึกถึกกว่าอยู่พี่อีกเด้อ่าสมมุติว่าเงินเดือนสองล้านห้าสองล้านห้านี่ก็เป็นอันทำไรใช้มือก็ว่าถ้าวันละแสนนี่สามสิบมื้อนี่มันก็ตกอยู่สามล้านเนาะพี่น้องเขาเฮ็ดนำลุงแก้วนะแต่ว่าอาจสิบ่มักหรือว่าแบบไรเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ฮู้นำน้องเพิ่นแต่ว่าอันประเด็นก็คือว่าผิดกันกับพ่อกับหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องออกไปเนาะพี่น้องเนาะน้องไม้เพิ่นอ่าให้เพิ่นล้างอื้อลูกเพิ่นเฮาก็สิขอจบคลิปลงเลยเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายพี่น้องเอ้ยขอเวียนเข้ามาแวะเวียนเข้ามาทางนี้แล้วสิไปเบิ่งทางอ่าเฮือนน้องๆคือว่าทีมงานสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิไปเบิ่งอันเฮือนน้องๆทีมงานสร้างอยู่พุ่นแหละพี่น้องกับลุงสร้างพุ่นแหละมันลมในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะลมแล้วก็หนาวลมแล้วก็หนาวก็เฮ็ดคลิปก็อาจสิบ่อยู่ค่ำคือเก่าวันนี้เนาะพี่น้องเนาะเสียสิเมื่อแต่เว้นนี่การเดินทางขับรถขับหยังก็มันเฮาขับไวบ่ได้มันลมเนาะถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าพุ่นแหละไปพบพ้อกันกับอ่าเฮือนลุงแก้วเนาะพี่น้องเนาะทีมงานลุงแก้วอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้องไม้ก็จนลูกบ่สำบายก็บ่ได้จนบ่ได้ออกไปเบิ่งเฮือนเลยพี่น้องเนาะเพิ่นขึ้นโครงขึ้นหยังเพิ่นขึ้นนั่นอ่าไม้ขึ้นหยังเนาะพี่น้องก็ไปเจาะเบิ่งแต่ตอนเช้าๆแล้วก็มาจักอะไรแลเอาน้องแหน่เอาลูกแหน่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหน่พี่น้องเอ้ยก็ชมเล่าแหน่เนาะพี่น้องเนาะทางใดก็ให้กำลังใจก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หักแพงเบิดทุกผู้ทุกคนที่คอยให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยแต่ต้นเสมอเนาะมาเนาะพี่น้องเนาะส่วนทางพ่อเพิ่นก็นอนอยู่เทิงเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเนาะอ่าอย่าเพิ่นพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ได้เห็นกินเหล้าสองมื้อเลยเด้ทางเบิ่งฟังไปพี่น้องเนาะสิเป็นอะไรคลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ